บวนการภาคประชาชนตอนนี้
ณปัจจุบันใช่ไหมฮะณปัจจุบัน
ณปัจจุบันที่มีต่อ
คือเดิมทีเนี่ยคำนี้มันมีปัญหาเยอะอยู่แล้วของว่าภาคประชาชนนี่มันเป็นคำที่ใหญ่มากเลยนะใครเป็นประชาชน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือทุกๆคนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ ถึงที่สุดแล้วทุกๆคนเป็นประชาชนแต่ใครจะมีสิทธิ์ใช้คำนี้กันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะที่จะพูดแทนคนอื่นพูดในนามประชาชนอื่นๆเนี่ยนะฮะผมว่ามีปัญหานะครับแล้วก็ แล้วยิ่งถ้า เราไม่ระมัดระวังเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะทำตัวเป็นตัวแทนที่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ไม่ได้รับฉันทานุมัติไม่ได้รับฉันทามติอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็พอใช้ไปเรื่อยๆไม่มีคนทักท้วงมันก็นำไปสู่ว่าก็คิดว่าฉันทำถูก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
กลายเป็นว่า ต้องเป็นคนมากำหนดทิศทางประเทศด้วย
ก็ประชาชนต้องกำหนดทิศทางประเทศฮะใช่แต่ว่าเพียงแต่ว่าโอเคว่า มันจะทำยังไงให้เสียงของทุกๆคนเนี่ยมันได้ใช้จริงๆไม่ใช่มีตัวแทนมาพูดให้ว่า ฉันเป็นพูดในนามประชาชนได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วถ้าพูดถึงบทบาทของคนที่ใช้คำว่าภาคประชาชนอย่าง NGO ที่ผ่านมาเนี่ย เรามีความคิดเห็นต่อบทบาทของ NGO ต่อสังคม
อืม
ไทยยังไง
ครับคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยผมคิดว่า คนทุกๆคนเนี่ยมัน ผมจะค่อนข้างปฏิเสธความเป็นตัวแทนเขาบอกว่าเป็นตัวแทนภาคประชาชนฉันเป็นภาคประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะถึงที่สุดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาตัวเราเองเนี่ยออกจากข้อเสนอของเราได้นะฮะนี่อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือว่า เอ๊ะแล้วถ้าคนอื่นถ้าเราบอกว่าเราเป็นภาคประชาชนแล้วคนอื่นคิดไม่เหมือนเรา เขาเป็นประชาชนกับเขากับเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาผมคิดว่า มีปัญหาเรื่อง เรามีที่ว่างให้ประชาชนอื่นๆที่คิดไม่เหมือนเราหรือเปล่านะฮะที่ผ่านมาก็จะเริ่มมีปัญหาอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ
แล้วถึงเวลาที่เขาต้องทบทวนบทบาทของตัวเองไปเอง
ทุกๆคนนะฮะทุกๆคนแม้แต่ตัวผมเอง
ไม่คิดว่ามันควรไปทางไหนอ่ะ
คิดว่าควรไปทางไหนนะฮะคือเลิกทำตัวเป็นตัวแทนคนอื่นสักที
NGO ก็ย้ำตรงนี้อีกเนาะ
นะฮะเลิกสักทีนะครับแล้วก็พูดในนามของตัวเองไปจะถูกจะผิดนะฮะแล้วก็ฟังคนอื่นให้คนอื่นได้พูดในนามของเขาด้วยนะฮะจะเป็นเสื้อแดงเนี่ยถ้าบอกว่าเสื้อแดงเป็นอย่างนี้เหมารวมเนี่ยนะฮะฟังเสื้อแดงหลายๆคนเขาคิดไม่เหมือนกัน
หลายๆเฉด
นะฮะเสื้อดำก็คิดไม่เหมือนกันเสื้อเหลืองก็คิดไม่เหมือนกันเลิกเหมารวมแล้วเลิกบอกว่าฉันเป็นตัวแทนใคร อย่างเงี้ยครับ
Thank you ค่ะ กองเชียร์